สงสัยกันไหมครับว่าที่ช่างดูแลสระตักตักขัดขัดดูดดูด จนสระแบบนี้ กลายเป็นแบบนี้ ใน1วันเราทำอะไรกันบ้างปะไปดูกัน เริ่มต้นการทำงานในทุกๆเช้าครับด้วยการประชุมมาคุยกันก่อนเลยว่าวันนี้มีเคสต้องทำอะไรที่ไหนกันบ้างพี่หัวหน้าช่างของเราก็จะคอยเป็นคนจัดสรรทีมงานเพื่อเข้าไปดูแต่ละบ้านแต่ละหลังครับพอคุยบีฟกันเรียบร้อยแล้วเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ข้าวขนของขึ้นรถแล้วก็พร้อมออกเดินทางครับมาถึงหน้างานอย่างแรกที่เราต้องทำเลยคือตรวจวัดค่าเคมีในสระครับไม่ว่าจะเป็นค่าเกลือความเป็นกรดเป็นด่างค่าคลอรีนเราก็จะตรวจวัดและบันทึกข้อมูลไว้ครับต่อไปเราก็จะไปที่ห้องเครื่องตรวจเช็คอุปกรณ์ในห้องเครื่องจุดไหนที่มีปัญหาตรงนี้ต้องรีบแจ้งให้ทั้งบริษัทและลูกค้ารับทราบครับจากนั้นเราก็จะเริ่มปรับวาล์วและลุยทำความสะอาดกันเลยครับตรงนี้ที่ทุกคนเห็นกันเป็นประจำครับบ้านไหนต้นไม้เยอะเนี่ยก็จะเหนื่อยกันหน่อยนะครับพอตักใบไม้กันเสร็จเราก็จะเริ่มขัดผนังแล้วก็ดูดตะกอนกันต่อเลยครับพอทำความสะอาดสระเรียบร้อยแล้วเราก็จะเติมสารเคมีเพื่อปรับค่าเคมีให้อยู่ในระดับมาตรฐานครับสุดท้ายครับเช็คสต็อกตรวจสอบความสะอาดบันทึกข้อมูลสระใสแจ๋วลูกค้า happy เราก็เก็บของกลับออฟฟิศกันครับผม